ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมตะไนหวยราช พี่น้องครับ วันนี้มารายงานตัวกับพี่น้องสูบสะอีกครับผม สูบสะ บ่ได้ซื้อบ่ได้เหมา เจ้าของเพิ่น ทำบุญครับผม ดูดมือนี้สทกอมครับผม ทำบุญ หยังหูบ่ครับ หลวงพ่ออยู่วัดเพิ่น มรณภาพครับ ข้าเจ้ารีทำบุญ หาแนวไปเฮ็ดให้ เป็นอาหารครับ พี่น้องสตกอมมาเลยทำบุญด้วยกันให้มาสูบอยู่บ่อครับ บ่อนี่มาสูบดูเลยนะครับผม ได้ปลาหลายครับ แต่ละปีปีนี้ทำบุญไปเลยครับ เดี๋ยวมารอสูบตั้งเมื่อคืนนี่ครับผมยังไม่ได้แห้งอยู่ปีใดปีนั้นยากในยากน้ำสูบครับ สูบพัง สูบใส่งานบ่ได้จริงๆครับผม เอาเบิ่งว่า ตอนเขาเฮ็ดบุญที่ได้ปลาหลายบ่ครับ ธรรมดาเพิ่นมาสูบได้เป็น2 องค์นะครับผมนี่ คอยตัวยังไงครับ เอาพี่น้องมาทำบุญน้ำกันครับ นี่นั่งผมก็เจ้าถ่าจับปลาครับผม มาเบิ่งว่า อีกบ่ถึงชั่วโมงนะครับผมได้จับปลาครับพี่น้อง ได้ปลาไปทำบุญ อยู่วัดบ้านไม้ครับบ้านไม้สามแว่งครับ หลวงปู่เพิ่นมรณภาพไปครับหลวงปู่เลี้ยงครับผม นี่ผู้ที่มาจับปลาจับหยังกันหลายอยู่ครับแต่ว่าที่ลงบ่รู้ครับผม <laughs> เบิ่งแต่แต่งสูตรโลด พังไปเป็นเครื่อง <laughs> พังไปเป็นเครื่องนึงแล้วครับผมนี่โอ้ย สูบไปพังไป นี่ผู้ที่จับปลาครับ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บครับผม <laughs> โอ้คนจับปลาหลายครับผมมื้อนี้ เพราะว่าทำบุญครับแต่ว่า จักสิลงจับบ่ลงบ่ครับต้องรอเบิ่งครับผม พี่แนวใส่เฮาครับพี่น้อง มาแล้วนี่หนึ่งองค์ อยู่ใส่อีกองค์หนึ่งผลอยู่คนองค์หนึ่งครับผม
นู่นพูนพูนพูน
มาทางเสบียงก่อนครับ เสบียงมีแต่น้ำครับผม กินก่อนเลยครับผม เอากินน้ำก่อนครับได้ยังกินก่อนขอโทษได้ยังกินก่อนนี่ โอ้ ได้ โอ้จับขึ้นป่าขึ้นมาเผาเฮ็ดยังล่ะ
นี่บู อันยัง
ขยองขยอง
ขยอง
ขยองเชอรี่ สูงแล้วตัวนั้น น้ำมัน
ทุกแล้ว
นี่เจ้าของบ่อครับผมพี่น้องสทความครับผม ทำบุญกับหลวงตาครับ บ่อ ให้บ่อหนึ่งเลยครับผม ป่าประมาณ3 องค์ 4 องค์ ผมบอกเอง ทุกปีมันได้อย่างสันเนาะทุกปีมันได้2 องค์ผมได้ครับผมอยู่นี่ เอาพี่น้องติดตามครับอีกอยังน้อย กะจีได้จับปลากันครับผม ไม่โดนดอก ได้ปลาไปทำบุญกับหลวงพ่อครับ นี่ พี่น้องครับผม ได้จับปลาแล้วครับ แป๊บเดียวครับผมไปธุระกลับขึ้นมาได้จับแล้วนี่น้ำม้วนแห้งดอกแต่ว่า สอท่อลงจับแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสอท่อได้จับได้ลายไปนี่ กิ่งลงไปซะละ ครับผม มีน้ำบ่นี่น้ำขี้ตมอยู่เพียงใดวะนี่วะ ง่ายใกล้เลยครับผม เนี่ย โอเคครับสอทอช่วยอีกแล้วครับผมสทช่วยบ่ธรรมดานะครับ มีบุญมีงานนี่โอ้ซอยงานดีครับผม ร่วมด้วยช่วยกันมีบุญมีงานนี่บ่ถิ่มประชาชนครับสทช่วย ได้ข่าวมาแว่วว่าสิเลื่อนตำแหน่งบ่ ฮะ ที่ได้เลื่อนตำแหน่งครับด้วยความงามด้วยความดีของเพื่อนครับผม เอายังดี ว่าที่ยัง <laughs> ว่าที่ร่องบ่ เอาเป็นร่องเนาะเดี๋ยวจันให้ครับผมบุ้ยบุญว่าต้นแห่งจับป่าได้หลาย มีตำแหน่งสิให้ทั้งนานเลยแห่งจับได้หลายทีละสองตีนสองมือครับผม จัดไปว่าที่ <laughs> เพิ่นสทช่วยนี่เพิ่น แบบ ถ้ามีบุญมีงานมี อย่างนี่เพิ่นจะเป็นคนแบบลุยนะครับผม ช่วยเหลือประชาชนแบบ สู้เป็นสู้ครับร่วมด้วยช่วยกันตลอดครับผมนี่ เดี๋ยวหาตำแหน่งเพิ่มมาอีกครับผม เดี๋ยวเสนอ ว่าที่จุดไว้ก่อนครับ ตอนนี้ทำบุญก่อนครับผม จานมาตัวยังไงสท จัดตัวยังไงขึ้นมาโชว์ครับผม <laughs> น้ำว่านแห้งครับผม <laughs> รุ่นพี่น้องรุ่นตัวยังไงขึ้นโซ่ครับ ไปเบิ่งป่า ไอ้เบิ่งป่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยขาบ่ไหวแล้วครับ อู้ ฝีมือสอทอนะครับนี่ น้ำบ่แห้งนะครับ เริ่มเจ็บได้แล้วครับผมนี่ อ๋อ โอ้ยบ่แม่นแนวแล้วครับผม ขาเจ็บอีกแล้ว มาติดตามครับผม ทีมงานลงจับครับผม ไปยังล่ะ เต็มแล้วบ่ ไปทางไหนล่ะไอ้
เดี๋ยวมันตาย
ใส่ไอ้
เดี๋ยวมันตาย
เว้ยผมยังเจ็บขาอยู่บ้านี่ ไปทางไหนล่ะ
รู้ทำเนี่ยสิ
เอารับปลาหน่อย เอาปลาไปล้างหน่อย เอาขึ้นให้น้องเพื่อนเอาไปครับ โอ้ยปลาเค็งมีแต่เมียไงครับผมปลาดุกเกงงามๆ เอาทำบุญทำบุญ พี่น้องทำบุญครับผม ไม่ยังเลยยัง คอครับผมอู้บักไงบักไงพี่น้องบักไง บักไงบักไง นู่นขึ้นไปเลย โอ้มีน้ำบ่น่ะ ฮะ โยนเลยบ่ โอ้ย เริ่มได้ตัวใหญ่แล้วครับผม มา ถังสอทอ เดี๋ยวที่ขี้ตมนี่แหละ บักไงอยู่บ่ครับผมกำลังคุ้มอยู่หั่น บ่ได้ซ้ำ บ่เป็นหยังมันอยู่ในหั่นล่ะครับ ทำบุญพี่น้องทำบุญ บริจาคโดยสทกอมครับผมบ่อนี่เคยมาถ่ายหลายปีหลายครั้งแล้วครับ ปากคอมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม งานนี้ถือว่าเป็นงานร่วมด้วยช่วยกันครับผม งานบุญครับ ตอนนี้เพิ่น พักเครื่องครับผม ต้อง เปิดทางน้ำก่อน น้ำมันขาดตอนครับผมโอ้ยปลาซิว เดี๋ยวหาวิธีเอาปลาซิวครับผม พี่น้อง เอารอสักครู่ครับให้เพิ่นสูบอีกรอบนึงก่อนครับผม ครับเบิ้งตัวใหญ่ๆกระโดดครับผมพี่น้อง ป่าเริ่มมากระโดดครับ <laughs> ชนปากเลย <laughs> แล้วมันเข้าปากด้วยนะ ขึ้นไปพักครับผมโอ้ลงมาแล้วบักไงตัวนึงครับผมนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยกระโดดครับผมกระโดด จับได้ไหม <laughs> จับเอาแย่มัน <laughs> เอาได้บ่ได้บ่ <laughs> ใส่ถังไงพี่ดอก ถังน้อยแล้วก็กระโดดออกหรอก เอามาถึงอีก <laughs> บักไงมาอีกแล้วครับผมบักไงมาอีกแล้วบึ้มบั้มบึ้มบั้มแล้วนี่เอ้าได้บ่ ได้บ่ ได้บ่ครับผมตัวยิ่งใหญ่ บักไงมาอีกแล้วบักไงมาอีกแล้ว ไอ้หลุดมือหลุดมือ <laughs> โอ้ยมันก็กระโดดออกแล้วเนาะ ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่นี่ มันต้องมีหลายตัวครับผม ล่อพี่น้องล่อเดี๋ยวมันก็มาอีกครับ เริ่มแห้งแล้วครับผมบาดนี่ คือเงียบมิดซีรีส์ที่แห้งแล้วพี่น้อง เงียบมิดซีรีอยู่ครับผม เดี๋ยวรอตัวใหญ่ๆครับ เห็นมันแลนอยู่ครับผม รุ่นพี่น้องรุ่นตัวใหญ่ๆครับ โอ้ยแห้งคักดีขนาดเลยครับเพราะว่าเพิ่นวิดต่อกันครับผม เดี๋ยวเขาจะลุ้นกันนะครับว่าเพิ่นจะมีปลา ตัวใหญ่ๆได้ไปทำบุญบ่ครับ จะได้ปลาหลายทำใดครับผมไปทำบุญ เอา รุ่นพี่น้องรุ่น ลุยครับผม เริ่มสะบัดมือเริ่มดูดมือครับผมแสดงว่าถือปลาดุก <laughs> เอาจับไปครับปลาดุกหลาย ตัวละดูดมือจุๆจ้าๆก็มีแล้วครับ <laughs> ดูดแล้วครับนี่ดูดแล้ว นี่คัดสลัดดูดสลัดดูดสลัดนี่โดนแล้วครับ <laughs> เจอปลาดุกครับผม ปลาดุกเห็นบักใหญ่ครับผมปลาดุกครับผมปลาดุกตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อึ๊บได้บ่ เอาให้ได้ อัพ เรียบร้อยครับผม คอใหญ่ปลาคอใหญ่ มันต้องมีอีกครับ มีทำได้แค่ 3-4 ตัวเป็นไปบ่ได้ครับผม ต้องมีอีกต้องมีอีก เอายังไง หักคอบ่ <laughs> ว่ามันหักคอครับนี่ บ่มีแนวใส่ครับผม พุ่นถุง เอาถุงใส่เอา ตัวใหญ่ๆ บักใหญ่ครับผม ล่ออีกครับ ไงอีกแล้วครับผม นี่ บักไงบักไง ลูกกระไหล ขี้ตมกระลึก พูน่ะได้อีกแล้วตัวใหญ่ครับ นี่เอ้า <laughs> บ่ถือบ่ถือ ถังมันน้อย ถุงไปใส่อีกถุง โอ้ดีอีกแล้วครับ ช่วงนี้ช่วงเก็บปลาดุกครับผมพี่น้อง ปลาดุกขึ้นหัวครับ มื้อนี้ใกล้ๆนี่ครับกำลังกดอยู่นี่กับปลาดุกครับผมพี่น้อง ปลาดุกมันหมดตุ่มครับมันจะบ่ขึ้นมาง่ายครับผม ปลาดุกมีตัวงามด้วยนี่ จับไปเรื่อยๆจับไปเรื่อยๆครับผม พี่น้องหันมาถึงทางเสบียงครับ ต้มป่าครับเมื่อมันใส่เบิด10 หั่งหมูแดง เบียงได้ครับผม นี่ กุกไปทางไหนบุนี่กุกครับ กุกไปทางไหนบุนี่ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งปลาคอครับผมเพิ่นกำลังล้าง อย่าให้มันกระโดดลงน้ำเด้อมือเจ้า งานเข่าเลยเด้อ เฮ้พี่น้องเฮ้เบิ่งปลาคอใหญ่ครับอู้อู้นั่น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  นั่น บักใหญ่ครับผมบักใหญ่ เฮ็ดจังไดนี่
ตักมาล่างครับ
หมูยบ่กระโดดบ่ บ่โดดหรอกเนาะ หลายโพดเท่เฮาเท่หลายโพด ทิมเลยนะ ทิมมือนะ <laughs> ปลาดุกทิมมืออีกแล้วครับผม <laughs> อันนี้จับอยู่ข้างบนนะครับมันยังทิมกันเลยครับผมเก่งขนาดปลาดุก โอ้ปลาคอตัวใหญ่เลยครับ
ไงพอไง
ตัวใหญ่ครับผม เอาไงจะไปใส่ก่อน
เดี๋ยวล้างดิ
ปลาครับผมปลาดุกงามๆครับผมนี่รุ่นนี้ นี่ครับ งามครับผม ลบคนก่อนนะ ไปที่ครับ ทางหนึ่งก็หิวเขาครับผมมุนตักเขาแล้วผม <laughs> เศร้าแล้วครับผมพี่น้องพอแล้วเพิ่นว่าเห็นมันเหลืออยู่ในอันนี้เนี่ย ไปเบิ่งผลงานครับ มันเหลืออยู่ใน ไอ้ บ่อเพิ่นเนี่ยครับผม ใช่ละป่าเฮาปุ้ยพี่ครับผม นี่ อู้ ไม่อยากมันตายโอ้คือเก่าเนาะยังไงก็ต้องไปเฮ็ดตายเนาะ พี่น้องจังไดก็ต้องไปตายเก่าครับผมไปเฮ็ดบุญครับผม เอามาไปมัดมัด พี่น้อง อีกชุ่มหนึ่งเป็นคัดไว้แต่ต้มแม่นบ่นี่จัดไป โอ้ยนี่ นี่ไงเลยครับผม ห่วยห่วยห่วยของเพิ่นสิหลุดออกครับงานที่เขาตัวนี้ ไปต้ม <laughs> ไปพี่น้อง พ่อครับผม ทำบุญทำบุญ นี่ก็ย่างปลากินดีครับ ก่อนกลับบ้านครับผม กำลังเตรียมของกลับบ้านครับ กูกินก็กินครับผมผู้จิกลับก็กลับผู้เก็บของก็เก็บ เอาไปทำบุญครับหลวงตาครับผม ต้องขอบคุณสทกอมเพิ่นครับ เพิ่นทำบุญเลยปีนี้ เพิ่นบ่จับ สูบจับเองแล้วครับปีนี้ทำบุญไปครับผมเอ้าติดตามครับผมตะในหวยราชศิวะศรีแก้วครับผม ปลาก็ได้หลายอยู่ครับ ติดตามครับผมตะในหวยราชศิวะศรีแก้ว สวัสดีครับผม เคยมาสูบอยู่2 ปีที่แล้วโอ้ปลาลายนะครับ ปลาลายครับปีนี้ ก็ได้หลายเท่าปีที่แล้วครับผมอ่ะ เริ่มกลับกันแล้วครับ